สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WalkAround EP ที่ 3 นะครับของโปรเจกต์ P House นะครับ โครงการนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 EP นะครับ โดยเริ่มที่ EP ที่1เนี่ย จะเป็นในส่วนของช่วงที่เราดำเนินการงานก่อสร้างกันอยู่นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็จะเห็นในส่วนของหน้างานที่มีการก่อสร้างตั้งแต่แรกๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของ EP ที่2เนี่ยก็จะเป็นหลังจากที่โครงการเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตัวคลิปเนี่ยมีความยาวค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ต้องแบ่งเป็น 2 EP นะครับ ก็จะมี EP ที่ 2 ที่จะนำเสนอในส่วนของชั้น1นะครับ ทีนี้เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น EP ที่3นะครับที่นำเสนอในส่วนของชั้น 2 ที่เหลือทั้งหมดนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับชมในส่วนของ EP ที่ 1 แล้วก็ EP ที่2นะครับสามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาชมที่ตัว EP ที่ 3 ตัวนี้กันต่อได้เลยครับ
โอเคครับสำหรับตัวบันไดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับด้านล่างเนี่ยเราก็ทำเป็นฐานหินนะครับ แล้วก็ลงเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับ ตรงนี้เราซ่อนไฟรอบเลยนะครับ ยาวมาจนถึงสุดตรงนี้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปตรงส่วนที่เป็นครัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้โฟร์อธิบายตัวงานออกแบบบันไดนะครับ
โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของบันไดนะครับ ก็ ทำเป็นลักษณะของเป็นบันไดพับผ้านะครับ เพื่อแบบให้บันไดเนี่ย มี detail มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของราวจับเนี่ยก็คืออย่างที่บอกก็คือส่วนตรงนี้เราไม่ได้กว้างมากใช่ไหมครับแล้วก็ บันไดเนี่ยให้เป็นกระจกเพื่อเวลาเราแบบมองขึ้นไปเนี่ยจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันก็ดูกว้างขวางขึ้นดู
อืม ครับ
grand ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ประกอบด้วยพื้นบันไดเนี่ยเป็นพื้นไม้สัก อันนี้ทางเจ้าของบ้านเขาเป็นคนจัดหามานะครับแล้วก็ทางช่างทีมก่อสร้างก็ดำเนินการติดตั้งให้แล้วก็ทำสีให้นะครับ
อืม อ๋อโอเค ครับผม
รวมถึงราวจับด้วยนะครับราวจับพวกนี้นะครับก็
อือฮึ
custom ตามระยะของบันไดหมดเลย
อือฮึ
นะครับผม
เราจับนี่ค่อนข้างสวยนะผมชอบมากเลยเพราะมันแบบเชื่อมลิงก์กันไป นะครับ
ใช่ใช่ครับเพราะตอนแรกคือด้วยกระจกเนี่ยมันต่างกันเยอะใช่ไหมเพราะว่า
ครับต่อกันเลย ครับผม
ในเรื่องของระยะของลูกบันไดมันต่างกันเยอะทำให้แบบเอ้ย
อืม
ลูกค้าก็ทักว่ามันดูแปลกๆนะแต่จริงๆก็คือมันเป็นของธรรมชาติของลักษณะของบันไดราวจับอยู่แล้ว
อือฮึ อ่าฮะ ครับผม อ๋อจริงๆอันนี้ค่อนข้างดีเลยครับสวยนะครับเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนนะครับตรงงาน
อ่า
decorate ก็อย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปนะครับตรงนี้เราทำเป็นลามิเนตลายไม้นะครับสีดำนะครับแล้วก็ ทำ pattern นะครับเป็น groove นะครับเว้นร่องนะครับขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนิดเดียวครับมันจะมีมุมแบบขยับเข้าไปนะครับจริงๆตอนแรกที่ตั้งใจไว้จะปิดทึบไปเลยนะครับแต่ทีนี้ลูกค้าก็เหมือนเสียดายอยากได้ให้แบบตรงนี้มันเหมือนเป็นจุดโชว์ของเล็กๆเป็นมุมแบบก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนได้นะครับก็มันทำให้สามารถแบบทีลงกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ยได้ลงโมเดลเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ได้เพราะเรามีการซ่อนไฟไว้นะครับเพราะว่าตัวความลึกมันเนี่ยไม่ได้มากนะครับ แล้วก็พอเดินถัดขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นผนังวิเนียร์หินนะครับที่เชื่อมมาตั้งแต่ใต้บันไดนะครับแล้วก็ยาวสูงไปจนถึงข้างบนเลยนะครับ ส่วนตรงบนเนี่ยลูกค้าก็ติดเป็นโฮโลซิลนะครับเป็นไม้นะครับแกะสลักนะครับค่อนข้างสวยงามนะครับ เนี่ยครับพอขึ้นมาก็จะมีชั้นพักอีก step หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่เห็นว่าเป็นอลูมิเนียมกระจกนะครับแต่เดิมตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ว่างนะครับเพื่อเหมือนเป็นพื้นที่ทางเดินนะครับแล้วก็เข้าสู่ห้องนอนนะครับลูกค้าก็อยากกั้นห้องขึ้นมาแล้วก็อาจจะแบบอนาคตจะลงเป็น display ได้นะครับตรงนี้เพราะว่ามุมมันไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าก็ลงเป็น display design ที่มันต่อเนื่องกันมานะค่อนข้างสวยงามนะครับผม พอขึ้นมาตรงส่วนด้านบนนะครับเดี๋ยวจะให้น้องโฟสอธิบายตรงพื้นที่ที่เป็นทางเดินนะครับผม
โอเคครับก็พื้นที่ทางเดินตรงนี้นะครับก็คืออยู่ตรงกลางบ้านซึ่งจะเชื่อมต่อนะครับกับตรงโซนหน้าบ้านเมื่อกี้นะครับที่ทางเข้าของเรานะครับแล้วก็คือถ้าเราอยู่ข้างบนน่ะสมมติว่ามีคนเข้าออกบ้านนะคนอื่นอย่างเงี้ยเราสามารถมองเห็นจากข้างบนแล้วก็ข้างล่างได้นะครับหรือแบบว่าเฮ้ย
อือฮึ อืม
ปิกนิกด้านหน้าบ้านเมื่อกี้อย่างที่โค้ชบอกเนาะก็
ครับผม
สามารถแบบตะโกนจะเอาของอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถคุยกันได้เลยอย่างเงี้ยครับไม่ต้องแบบไปวิ่งอ้อมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อโอเค ครับผม
นะครับแล้วก็ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นส่วนของที่เป็น ส่วนหิ้งพระนะครับส่วนหิ้งพระตรงนี้นะครับก็ไว้สำหรับเป็นนั่งสมาธิเล็กๆน้อยๆแค่คนเดียวนะครับเนื่องจากเจ้าของบ้านเขาไม่ได้สวดมนต์แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับผมเพราะว่า ใช่ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนที่แบบเหมือนระวังปะทะกับหน้าบ้านด้วยนะครับก็คือเหมือนเข้ามาเนี่ยหิ้งพระก็อยู่ตรงกลางบ้านพอดีเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างสมดุลนะครับสำหรับส่วนของหิ้งพระนะครับตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่โฟแจ้งเมื่อกี้นะครับเราก็ออกแบบให้เป็นคือแต่เดิมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่
อืม ครับ
drop เข้าไปนะครับเราก็ตั้งใจทำให้เป็นหิ้งพระอยู่แล้วนะครับตรงนี้เราใช้เป็นเหมือนเรียกว่าเหมือนเป็นราวกันตกนั่นแหละครับแล้วก็เชื่อมต่อให้เป็นตัว U นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยผนังตกแต่งเนี่ยเราทำเป็นกระจกสีดำเงานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นลิ้นชักนะครับแล้วก็ทำเป็น step ขึ้นไป3 step นะครับด้านบนสุดเนี่ยก็ตั้งใจวางให้เป็นพระประธานนะครับผมแล้วก็ตัว top เนี่ยก็ใช้เป็นหินอ่อนสีดำนะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีหน้าบานลิ้นชักนะครับก็สามารถเก็บของได้นะครับ นี่ครับจริงๆลงพระเหรียญข้างในก็ได้เหมือนกันนะครับด้านล่างก็ซ่อนไฟไว้นะครับผม นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงส่วนห้องนอน master กันครับผม
โอเคครับส่วนในห้องนอนนะครับเราเข้ามานะครับก็ในส่วนแรกที่จะเจอนะครับก็จะเจอเป็นส่วนของตู้ก่อนนะครับตรงนี้พี่บอลดีไซน์ไว้ยังไงครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ก็ตั้งใจเหมือนเป็นมุม drop เล็กๆก่อนที่จะเข้าไปสู่โซนแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำด้านในนะครับตรงนี้จะให้เป็นดีไซน์ทึบนะครับเพื่อที่เราจะเก็บของที่เราแบบไม่ได้ต้องการโชว์นะครับกระโปรงกระเป๋าแล้วก็ลงตรงนี้ได้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นของที่ใช้บ่อยหน่อยนะครับที่ตรงนี้ความลึกของตู้เนี่ยคือ60 เซนเลยนะครับก็ลึกเท่ากับตู้เสื้อผ้าเลยเพราะฉะนั้นสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางที่เป็นไซส์ใหญ่เนี่ยเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวบานก็เป็นกดกระเด้งนะครับเนี่ยก็ทำเป็นชั้นปรับระดับไว้นะครับ
ถ้าไม่บอกเมื่อกี้ไม่รู้เลยนะว่าเป็นหน้าบาน
ใช่เราตั้งใจให้เรียบเนียนเลยนะครับผมไม่อยากให้แบบมีมือจับขึ้นมาสะดุดนะครับด้านล่างนี่ก็เป็นตู้เก็บของได้อีกนะครับนี่ครับเรียกว่าเต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็พอเดินถัดมานะครับตรงนี้นะครับ โอเคเนี่ยครับก็จะกั้นเป็น2โซนนะครับโซนแรกเนี่ยก่อนที่จะไปสู่ส่วนที่เป็นส่วนเตียงนอนครับจะเป็นเหมือนมุมพักผ่อนให้แบบลูกค้าสามารถมานั่งดูทีวีตรงนี้ก่อนที่จะเข้าไปสู่พื้นที่นอนได้นะครับแล้วก็เราก็ลงเป็นตู้ทีวีตรงนี้ไว้จริงๆลงทีวีได้ไซส์ใหญ่เลยนะครับถ้าสังเกตนะครับแล้วก็ดีไซน์ตรงนี้เนี่ยเราตั้งใจให้มันออกไปทางโทนเข้มหน่อยนะไม่ได้แบบสว่างมากจนเวลาเรานั่งดูเนี่ยจะได้รู้สึก relax ขึ้นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ส่วนนอนนะครับจะได้มีการผ่อนคลายขึ้นนะครับไม่ได้แบบ สว่างจนแบบทำให้เวลาจะพักผ่อนเนี่ยมันจะดู energy มันจะใช้เยอะเกินไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของดีไซน์ครับด้านล่างก็ turn เป็นหินนะครับ นะครับแล้วก็มีระแนงไม้ต่อเนื่องกันมานะครับมีชั้นวางของนะครับตรงนี้ก็เป็นแบบตู้โชว์เหมือนกันครับจะเป็นบานกดกระเด้งนะครับนี่ครับแล้วก็เป็นโชว์นะครับขึ้นมานะครับ ต้องใช้แรงหน่อยนะครับ
อืม
นี่ครับ แล้วก็ดีไซน์หน้าบานให้เป็นไม้แทรกเข้ามานะครับจะได้ไม่แบบทึมมากนะครับ จะมีเล็กๆน้อยๆครับอย่างตรงนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจให้ร้อยสายลงมาข้างล่างได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ทำเป็นบานเปิด service นะครับเก็บพวกงานปลั๊กอะไรที่ไม่เรียบร้อยนะครับอยู่ด้านในนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปสู่ส่วนนอนครับตรงนี้ก็จะมีมุมเล็กๆนะครับแล้วก็ทำเป็นตู้เก็บของได้อีกจุดหนึ่งนะครับผม นะครับก็เปิดกดกระเด้งขึ้นมานะครับก็เก็บของได้
ได้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเลยครับจริงๆพื้นที่เก็บของเยอะมากเพราะลูกค้า
เยอะมาก
request ตู้ที่สำหรับเก็บของไว้นะครับเพราะว่าอยากให้แบบมีพื้นที่เก็บของได้หลากหลายนะครับก็จะเราก็ตรงไหนที่สามารถแทรกได้นะครับเราก็จะเติมเข้าไปนะครับ
ไม่รกแน่นอน
ไม่รกไม่รกแน่นอนครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนนอนครับตรงนี้จะกั้นด้วยประตูบานเลื่อนครับแล้วก็สามารถกั้นแอร์ได้ด้วยแล้วก็กันเสียงได้ด้วยนะครับ
โอเคครับก็ส่วนต่อไปอย่างที่บอกเนาะก็เป็นส่วนของห้องนอนนะครับห้องนอนตรงเนี้ยก็อยู่ทางส่วนของหน้าบ้านเนาะเพราะว่า
ครับผม อือฮึ
ถ้าเจ้าของบ้านเนี่ย ได้แบบมีคนไปใครมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นจุดที่มองเห็นก่อนเลย
อือฮึ
นะครับก็เหมือนกับเมื่อมองเห็นแล้วนะครับก็จริงๆอ่ะจากข้างนอกอ่ะก็จะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านเนาะเราก็ดีไซน์ระแนงตรงเนี้ย
อืม
เพื่อเป็นความเป็นส่วนตัวระดับหนึ่งนะครับก็เวลาเรามองมาจากข้างนอกอ่ะค่อนข้างจะพรางตาได้พอสมควร
ครับผม อืมอืม อืม
นะครับก็คือมีเกิดความเป็นการส่วนตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของการกรองแสงด้วยแหละนะครับซึ่งจริงๆห้องนี้ถ้าเราเปิดผ้าม่านอะ
ครับผม อือฮึ
กลางวันไม่ต้องเปิดไฟเลย
อืม
จะสว่างมากนะครับ
อ๋อจริงครับ
ใช่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นระเบียงเนาะ
ครับผม
นะครับระเบียงด้านนอกก็จะเป็นระเบียงเนี่ยก็จะเป็นตลอดแนวเลยตลอดแนวหน้าบ้านทั้งหมดเลยนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ฝั่งด้านนี้ด้วยเป็นระเบียง
อ๋อก็จริงๆสามารถเดินออกไปเห็นสวนด้วยนะครับ
ใช่ใช่ก็คือ ฝั่งด้านเนี้ยเดินออกไปเนี่ยเห็นหน้าบ้านเห็นสวนนะครับด้านนอกหมดเลยนะครับผม
อืม แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวเรามาคุยกันในส่วนของงานตกแต่งภายในกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือตรงนี้มันจะเป็นผนังที่เชื่อมกันกับห้องนู้นนะครับผมแล้วก็เราก็เลยตรงนี้ให้เป็นหัวเตียงครับแล้วก็ดีไซน์ลิงก์กันมาเลยนะครับผมดีไซน์จะเป็นดีไซน์เดียวกันเลยนะครับตรงนี้ลูกค้าตั้งใจอยากให้เราทำเป็นเตียงที่สามารถลงเตียงได้ไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่หมายความว่ามันจะไม่ใช่6ฟุต5ฟุตละมันจะเกินกว่า5ฟุตหรือ6ฟุตขึ้นไปนะเพราะว่าอาจจะมีให้น้องๆลูกๆนะครับมานอนได้ด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็ทำเป็นฐานขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยซ่อนไฟนะครับ แล้วก็มีลิ้นชักนะครับ สามารถเก็บของเก็บผ้าปูที่นอนของลูกค้าได้นะครับ เอาเข้าไว้ตรงนี้เลยนะครับผม
อืม เป็นปิกนิกเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ว่าสมมติมีลูกมาแบบลูกเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับปูแบบข้างๆได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แล้วก็แบบทำเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตรงอย่างช่วงมุมเงี้ยก็ลบมุมไว้ไม่ให้มันอันตรายนะครับ ก็เพราะว่ามีเด็กๆขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นมุมที่เป็นเหลี่ยมเนี่ยเวลาไปชนเนี่ยมันก็จะอันตรายนะครับ แล้วก็ยกขึ้นไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงที่อยู่ตรงที่มองไปเห็นขอดกลางบ้านด้วยนะครับ ที่มีสวนนะครับก็
ใช่ใช่ครับ
เรียกว่าได้แสงเข้ามาได้2ด้านเลยนะครับ สำหรับหัวเตียงนะครับ ตรงนี้เราก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ เรามีการซ่อนไฟขึ้นไปด้วยนะครับ ผม แล้วก็ไลท์แสงขึ้นไปค่อนข้างสวยงามนะครับ ซ้ายขวาก็ลงเป็นกระจกเงาสีดำนะครับผม ครับผม เดี๋ยวไปดูที่ห้องแต่งตัวกันครับ
โอเค
พอเข้ามาสู่ห้องแต่งตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ย ตัวงานออกแบบเราตรงมันก็จะเป็นแบบเหมือนเชฟตัว L นะครับ ต่อเนื่องเข้าไปนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยเราจะลงเป็นตู้เสื้อผ้าไว้นะครับ อย่างตรงเนี้ย นะครับ มุมเล็กๆเนี่ยจะทำเป็นตู้ข้างบนเนี่ยสามารถแขวนเสื้อได้นะครับ ตรงกลางเนี่ยก็มีช่องที่แบบเก็บอ c เซสซอรี่ได้ แล้วก็มีช่องสำหรับผ้าพับนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นกางเกงนะครับ แขวนเรียงกันต่อเนื่องครับ ล่างสุดก็ยังสามารถทำเป็นลิ้นชักได้อีกนะครับ เพราะว่าตรงนี้เรายกราวแขวนขึ้นไปสูงกว่าปกตินะครับ แล้วก็ด้านบนก็ทำเป็นตู้ทึบนะครับนี่ครับ อย่างตรงนี้ก็ทำเป็นหน้าบานกระจกนะครับ สามารถเก็บฝุ่นได้ด้วยนะครับผม ฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้ ก็เป็น ตู้เสื้อผ้าเหมือนกันครับ ทีนี้ detail จะสังเกตได้ว่ามันจะมีช่องเก็บของได้หลากหลายนะครับ มีทั้งลิ้นชัก มีที่เป็น ราวแขวนกางเกงครับ อันนี้ก็จะเป็นราวแขวนอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ
อ่า
ก็สามารถแขวนแนวนี้ได้นะครับ แล้วก็ซ่อนไฟไว้นะครับ เว้นหลากหลายเลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยงานของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเราก็จะได้มาจาก requirement ของทางลูกค้านะก็จะ request มาเลยว่าอยากได้ช่องตรงไหนอะไรยังไง อยากได้สัดส่วนผ้าพับประมาณไหนนะครับเราก็จะออกแบบให้ตรงกับความต้องการเขานะครับผม แล้วก็อย่างฝั่งขวานะครับก็เหมือนกันครับลงเป็น ราวแขวนผ้าด้านบนนะครับ ด้านล่างก็มีเก็บอ c เซสซอรี่ได้นะครับ แล้วก็มีช่องที่เป็นลิ้นชักขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างตรงเนี้ยก็ลงเป็น ชุดแขวนที่เป็นเดรสนะครับผมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็สามารถเก็บของได้อีกนะครับผม ตรงนี้จะเป็นตู้นะครับ เป็นบานเลื่อนครับ ก็สามารถเปิดสไลด์เข้ามานะครับ เก็บของได้นะ ตรงนี้ก็ คอนเซปต์เดียวกันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนที่เป็นพื้นที่แต่งหน้านะครับผม นี่ครับพอเชื่อมมามันจะเป็นตัว L อย่างที่บอกนะครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมสำหรับแต่งหน้าได้นะครับ ก็จะมีจุดที่เป็นตู้เก็บของนะตรงนี้เก็บน้ำหอม เก็บครีมที่เราใช้บ่อยๆเข้าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็นะครับมีการซ่อนไฟไว้นะครับที่ชั้นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นกระจกเงานะครับ ตรงนี้เราเชื่อมต่อไปจนถึงข้างบนเลยครับมีการให้มีไฟซ่อนรอบนะครับผม นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าตรงนี้มุมมันอาจจะไม่ได้มากนะครับ เราก็เลยทำให้ความลึกของโต๊ะนะครับไม่ได้ลึกมากนะครับ ก็ประมาณสัก 40 เซนเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าทำเป็นตัว L นะครับ ลูกค้าก็ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องกันเลยนะครับผม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ทำเป็นลิ้นชักนะครับ เก็บของได้อีกนะครับนี่ครับ เรียกว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้น้องโฟอธิบายเรื่องของ หน้าต่างตรงนี้ที่เรามีช่องแสงเข้ามาได้ด้วยนะครับ
โอเคได้ครับก็ตามที่พี่บอลบอกเนาะเมื่อกี้ก็เป็นที่ แต่งหน้าเนาะตรงเนี้ยซึ่งจริงๆความแต่งหน้าเนี่ยกระจกพออยู่ทางด้านขวาตรงเนี้ยเมื่อกี้
อือฮึ
แสงธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเวลาผู้หญิงแต่งหน้าเนี่ยเรื่องโทนอ่ะถ้าสมมติว่าแสงสีส้มกับแสงธรรมชาติอ่ะมันจะต่างกันมากเลย
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ใช่ อือฮึ
สมมุติว่าถ้าเราไม่มีช่องแสงตรงเนี้ย เวลาออกไปปุ๊บหน้าจะเพี้ยนก็ได้นะ
ใช่ใช่ครับควรจะมีแสงธรรมชาติเข้ามาได้ด้วยนะครับ
นะครับ ใช่เนี่ยเปิดอย่างนี้เลยนะครับก็ ตรงเนี้ยระเบียงตรงเนี้ยครับเมื่อกี้ก็จะต่อกับ ระเบียงตรงหน้าห้องนอนนะครับตรงนี้ก็สามารถเดินรอบกันได้นะครับแล้วก็จริงๆไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้เนาะช่วงบางวันที่อากาศดีนะครับอย่างเงี้ยก็สามารถ
ห้องนอนอือฮึ อืม ใช่ครับ อืมโหลมค่อนข้างดีครับอันนี้เข้ามาถึงเห็นเลย
ใช่เปิดหน้าต่างปุ๊บแล้วก็แต่งหน้าได้เลยอะไรเงี้ย
อือฮึ
นะครับผม
แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นระแนงกรองแดด
ใช่ระแนงก็เมื่อกี้ก็เหมือนแบบห้องนอนเลยนะครับห้องนอนก็มีระแนงฝั่งห้องแต่งตัวก็มีระแนงเหมือนกันความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมองจากข้างนอกก็อาจจะพรางตาหน่อย
อ่า ครับผม อือฮึอือฮึ ใช่เพราะนี่เป็นห้องแต่งตัวด้วยนะครับถ้าเปิดหมดเลยก็จะดู
นะครับ อ่า
อาจจะไม่เรียบร้อยมากนะครับ
ใช่ครับโอเคนะครับแล้วก็ฝั่งอันนี้เมื่อกี้นะครับก็เป็นในส่วนของห้องน้ำ
ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ
โอเคนะครับ
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ master ของทางลูกค้านะครับเข้ามาเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นอ่างล้างมือนะครับ
ใช่
เนี่ยแล้วก็มีกระจกนะครับผมตรงนี้เราจะทำเป็นเหมือน shower box นะครับต่อเนื่องกันมาครับห้องนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็แต่ว่าเราลงฟังก์ชันได้เรียกว่าครบครันเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับเข้ามุมนะครับ
อุ้ย
นี่ครับเรียกว่าจริงๆตรงนี้เป็นอ่างจากุชี่ด้วยนะครับมีระบบน้ำอย่างเต็มที่เลยนะครับผม แล้วก็มุมซ้ายตรงนี้นะครับก็จะลงเป็นโถสุขภัณฑ์ไว้นะครับผมแล้วก็มีช่องแสงที่ด้านบนนะครับครับผม
ก๊อกน้ำพิเศษเลยเดินผ่านแล้วก็ติดเลยนะครับลูกค้าก็เลือกเป็นแบบเซ็นเซอร์นะครับจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ นี่ครับ
ๆโหดมากนะเราปกติถ้าทั่วไปนะตามห้างอ่ะเราต้องแบบอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยของเราเนี่ยเราแค่แบบเดินผ่านอย่างเงี้ยมันก็แบบเข้ามาใกล้อย่างเงี้ยก็แบบได้แล้วนะครับ
เข้ามาใกล้หน่อยครับก็ทำงานละ ใช่
แล้วก็รวมไปถึงของกระจกด้วยนะครับก็เป็น
ซ่อนไฟ
ไฟซ่อนไฟในตัวแล้วก็เป็นไล่ฝ้าด้วย
ใช่เปิดปิด โอ้โอเค
นะครับ
ดีเลยเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยเวลาเราสมมุติว่าเราอาบน้ำร้อนนี่ครับเราออกไปข้างนอกเอาอากาศข้างนอกเข้ามาที่มันแบบอากาศมันไม่สัมผัสกันเนี่ยมันทำให้เกิดฝ้าที่กระจกได้พอมีระบบไล่ไฟฟ้าของทางคอตโต้ค่อนข้างสวยงามเลย นะครับ
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะในของส่วนของห้องน้ำนะครับ
ครับผม ใช่ครับ โอเคครับกลับมาตรงส่วนที่เป็นโถงทางเดินนะครับของชั้น2นะครับเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราขึ้นมานะครับ ถ้าทางขวามือเนี่ยจะเป็นห้องนอนนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นปีกที่เป็นส่วนที่เป็นห้องนอนลูกๆนะครับแล้วก็มีห้องทำงานอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องทำงานก่อนนะครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะครับแล้วก็เรากั้นด้วยประตูกระจกนะครับตรงส่วนนี้ครับกั้น แยกออกมานะครับผมแล้วก็มีแอร์อยู่ตรงนี้นะครับสามารถตรงนี้ก็จะกั้นแอร์ไว้ด้วยนะครับผมเข้ามาเนี่ยมุมนี้จะเป็นมุมทำงานที่สามารถเห็นตรงส่วนที่เป็นโถงนะครับเดี๋ยวให้โฟร์อธิบายในงานออกแบบตรงส่วนปีกนี้ไว้นะครับ
โอเค ได้ครับก็จริงๆห้องทำงานเนี่ยเป็น request ของทางลูกค้าอยู่แล้วนะครับก็ลูกค้าอยากได้แบบพื้นที่ทำงานเล็กๆนะครับไว้ทำงานตอนเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยหรือตอนเย็นนะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องการแสงธรรมชาตินะครับที่สามารถเห็นจริงๆเห็นทางห้องนอนได้ด้วยนะครับแล้วก็เห็นหน้าบ้านได้ด้วยนะครับในมุมนี้นะครับก็สำหรับที่นั่งแบบ2คนเนาะนะครับในส่วนของนี้ก็สามารถทำงานได้สบายๆเลยนะครับแสงเข้าแบบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยจริงๆไม่ต้องเปิดไฟก็ได้
อือฮึ อืม อืม ใช่ ครับผม
นะครับจะมองเห็นเลยนะครับ
ในแง่ของงานออกแบบ built-in นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็ออกแบบให้เป็นโต๊ะยาวต่อเนื่องกันเลยนะครับนี่ครับทีเนี้ยเวลาวางของก็จะสามารถเชื่อมกันได้เลยนะครับด้านล่างก็พื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่โล่งหมดเลยนะครับแล้วก็มีการเจาะช่องด้านบนนะครับแล้วก็ร้อยสายตัวปลั๊กนะครับลงไปข้างล่างครับเวลาเราเอาคอมพิวเตอร์มาวางเนี่ยจะได้ไม่เกะกะนะครับแล้วก็เรียบร้อยด้วยนะครับผมถัดมาด้านในเนี่ยตรงนี้เนี่ยเวลาทำงานเนี่ยตรงนี้ก็จะมีมุมสำหรับนั่งพักผ่อนได้นะไม่ต้องแบบนั่งที่ทำงานนี้เสมอไปอาจจะมานั่งเล่น iPad ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะว่าเราทำเป็นเบาะ นุ่มไปเลยนะครับ
นอนอาจจะนอนนิดนึงนอนนิดแบบ
ใช่จริงๆเนี่ยสบายๆเลยนะครับอาจจะนั่งเนี่ยอย่างนี้เพราะว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่ครับนั่งทำงานตรงนี้ก็ให้เป็นมุมลูกๆมานั่งแบบเรียนหนังสือทำงานบ้านตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับอีกอย่างเนี่ยตรงนี้เราก็ทำเป็น
ยกขาอะไรอย่างเงี้ย ทำกับบ้าน อ่า
top ไว้นะครับสามารถเอาโน้ตบุ๊กมาลงได้นะครับลง iPad มานั่งทำงานตรงนี้ได้อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ ตรงเนี้ย
โอ
ทำเป็นตู้นะครับตู้เรียกว่าเป็นช่องแห่งความลับเลย
้ เก็บของ
เก็บของตรงนี้ได้อีกนะครับเป็นตู้หลุมขนาดใหญ่เลยนะครับผม
ตู้เซฟย่อมๆนี่เอง
สบายๆเลยเพราะว่าไม่มีใครรู้เลยแต่ตอนนี้รู้แล้ว
<laughs> ดูเลย
<laughs> โอเคครับผมด้านล่างนะครับอย่างที่บอกตรงที่นั่งนะครับเนี่ยก็จะมีทำเป็นลิ้นชักเล็กๆนะครับ
ส่วนมากก็จะซ่อนที่เก็บของไว้เยอะเนาะ
ใช่ครับ นี่ครับเอาเก็บพวกจริงๆเก็บอุปกรณ์ทำการบ้านของลูกๆหรือของเล่นครับไว้ในนี้ได้จะได้ไม่รกนะครับ ด้านในเนี่ยก็ยังมีชั้นวางของที่แบบเก็บของได้อีกนะครับ
เต็มเลย นะครับเยอะเลย
ห้องนี้ก็จริงๆห้องนี้ค่อนข้างสวยงามเพราะว่านั่งทำงานมันแบบได้แสงเข้าด้วยเราคือการนั่งทำงานแล้วแบบอีกฝั่งหนึ่งมันทึบเนี่ยมันทำให้แบบสมองเราจะตันนะครับควรจะแบบเห็นธรรมชาติเห็นอะไรโดยรอบนะครับจะได้แบบเปิดปลอดโปร่งนะครับยิ่งทำงานวันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วด้วยเพราะวันธรรมดาต้องทำงานเด็กเสาร์อาทิตย์ถ้ามาทำงานแล้วยังแบบต้องเจอ
แสงธรรมชาติ เครียดหรือแบบมันอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยทำงานไม่ค่อยดี
ใช่ครับ ใช่ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงส่วน
นะครับ ห้องนอน
ด้านนอกครับกลับไปนะครับตรงนี้ก็เราเตรียมไว้ให้เป็นห้องนอนลูกๆในอนาคตนะครับที่แบบเผื่อเขาต้องย้ายมา
ลูก ใช่ครับห้องนอนฝั่งนี้ก็จะ มีสองห้องนะครับเพราะว่าตอนนี้เขายังเล็กอยู่เขาก็อยู่ใน
ใช่ใช่แต่ยังนอนกับคุณพ่อคุณแม่อยู่
ส่วนของห้อง master เมื่อกี้ที่เราเห็นเป็นเตียงใหญ่ๆ
ใช่ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆไว้นะครับที่ทาง master เขาลงไว้
โอเค
นะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูพื้นที่จริงๆพื้นที่ห้องนอนเนี่ย ไม่เล็กนะครับ นี่ครับก็แบบรองรับพื้นที่ขนาดใหญ่ไว้ได้เลยลงเตียงจริงๆลง6ฟุตได้ด้วย
ใหญ่มาก 6 ฟุตได้ด้วยแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า
ใช่ อือฮึ
นอกจากอันนี้อีกนะต่อไปถ้าเขาโตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็สามารถเป็นเปลี่ยนเป็นตรงนี้จริงๆดีไซน์ไว้เป็นสำหรับทีวีนะ
อ่ะฮะ
แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ตู้เสื้อผ้านะครับเราเป็นเตียงโหเตียงกว้างมากจริงๆสามารถเตียงถึง
อืม อ่า
7-8 ฟุตได้เลย
ครับผมคือเพราะว่าเราจริงๆเราเตรียมงานระบบให้รองรับการใช้งานที่แบบอนาคตจะเติม built-in ไว้หมดแล้วนะครับนี่ครับ
นะครับ ในอนาคตใช่เพราะว่าเราคิดว่าเอ้ยตอนนี้เขายังเล็กอนาคตถ้าเขาโตปุ๊บเพราะฟังก์ชันห้องนี้สามารถปรับเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ได้
อ่าฮะ ตรงนี้ก็เป็นมุมทำงาน
ใช่
เป็นมุมทำงานได้เพราะมีแสงเข้ามาเพราะเตียงอยู่ฝั่งนี้นะครับผม
ใช่ นะครับ
ประมาณนี้ครับสำหรับห้องที่เราเตรียมไว้นะครับ
โอเค
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโปรเจกต์ P House นะครับอีกเช่นเคยนะครับถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบในผลงานของทางบริษัทเรานะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะครับของทางบริษัท Penthouse Design Group นะครับหรือจะเป็นทาง Master Texture ก็ได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะมีทาง Line @Official ก็ได้นะครับจะเป็น Instagram หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป YouTube นี้ก็ได้อีกเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ของเราไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางบริษัทเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ